สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้อง นี่ครับผมวันนี้เรามีเมนูมาม่าไข่เค็มพี่น้องเป็นมาม่าผัดไข่เค็มนะครับผมเป็นของ OK อีกแล้วพี่น้องกับใส่ปลากรอบพร้อมเนี่ยพี่น้อง นี่ปลากรอบนี่ กรอบอยู่กรอบอยู่โอ้ย กับนี่พี่น้องอันนี้ผัก กะหล่ำนะครับผม มาม่าพี่น้องใส่เลยพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อพี่น้องจังสิมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อครับผมฝากนำเด้อครับผม ครับผมพี่น้องใส่เลย บ่บอกลายใหญ่ห้าง ใส่โหลด เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี มาม่าไข่เค็มพี่น้อง เป็นมาม่าของ OK พี่น้องห่อละ 15 บาทเด้อครับผม หาซื้อได้เด้อพี่น้องนำร้านค้าละอยู่ไสมีร้านค้าอยู่นั่นมีมาม่าพี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตจังมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ